สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มีโอกาสได้มา The Lake Heaven Resort นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม เช้านี้บรรยากาศดีดีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอให้ชมกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับมีเครื่องเล่นด้วยนะครับ Lake Heaven Resort จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ก็เวลาประมาณ9 โมงนะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามีอย่างแน่นะครับเนาะ มีเครื่องเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวพารับชม นี่เป็นเครื่องเล่นนะครับเด็กๆก็ลงไปเล่นอย่างสนุกสนานนะครับผม นี่เป็นสไลเดอร์นะครับใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ Lake Heaven Resort จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาเดิน ดูรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับน่ามาเที่ยวนะครับ นี่เป็นเครื่องเล่นนะครับ สไลเดอร์ ใหญ่มากนะครับ สูง <laughs> ถ้าใครกลัวความสูงก็ไม่สามารถเล่นได้ครับ <laughs> บรรยากาศรอบๆเป็นวิวเขานะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น อาหารนะครับโซนอาหาร ก็จะเป็นสไตล์บุฟเฟ่ต์นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็ คน ลูกค้ามาพัก เยอะเลยทีเดียวนะครับ นะครับในช่วงเย็นก็จะมีกิจกรรมล่องแพนะครับล่องแพเปียกนะครับเวลาประมาณ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะครับเราก็จะมีกิจกรรมล่องแพของทางรีสอร์ทนะครับ นี่เป็นเสื้อชูชีพนะครับ ขาดไม่ได้ใน กิจกรรมล่องแพนะครับ สำคัญเลยทีเดียว นี่เราให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่เป็นแพเปียกนะครับแพเปียก รอบหนึ่งประมาณ 200-300 คนนะครับ วิวสวยมากนะครับบรรยากาศ ดีมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับ ห้องพัก เป็นแพนะครับอยู่บนน้ำมีเรือถีบด้วยนะครับเรือถีบ ตอนนี้ช่วงเช้าก็ยังไม่มีใครมาเล่นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องพักนะครับ นี่เป็นห้องพักนะครับ ห้องพัก พาเข้าไปชมในห้องนะครับ เปิดไฟก่อนนะครับ ก็เป็นห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์ มีทุกอย่างนะครับ ทีวี ตู้เย็นนะครับ ห้องพักสะอาดสะอ้านนะครับ ก็น่ามา เที่ยวมาพักนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวหลังห้องนะครับ นี่ก็เป็นวิวหลังห้องนะครับ
เออทำไมกล้องมันไม่เหมือนกัน ผมพยายามถ่าย
นี่ทีมงาน
โอ้สวยมากเลยว่ากล้อง
เป็นพระเอกมิวสิกได้เลยนะ
มันเหมือนกับ
นี่พระเอกมิวสิกของเรานะ <laughs> เดี๋ยว
เหมือนอะไรวะ
ดูวิวเขาครับ โอ้โหสุดยอดเลย ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก็ มาได้นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ Lake Heaven Resort นะครับ ปักหมุดได้เลย นี่ก็ เป็นทีมงานนะครับที่มาด้วยกัน สวยงามนะครับ ใครอยากเล่นน้ำก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่ทีมงานนะครับ <laughs> เย็นไหมเย็นไหม
เย็นมากเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ น้ำใสแล้วก็เย็นเจี๊ยบเลย บรรยากาศโคตรดีเลยครับ เย็นหลังห้อง เหมาะสำหรับการมาปาร์ตี้นะครับ เป็นหมู่คณะนะครับ
โอ้ดีอ่ะ โอ้พิงอะไรอย่างเงี้ย